มีข่าวดีมาบอก สวัสดีครับ กันกันถาวรนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เดือนมีนาคมนะครับ ชาว The iCon Group ทุกท่าน และเนื่องจากเดือนนี้ครับ เราได้ออกผลิตภัณฑ์ใหม่นั่นก็คือ Boom Cocoa Go Wealth เราจะเปิดรับผู้ก่อตั้งร่วมหรือว่า Founder สำหรับผลิตภัณฑ์นี้นะครับ และสิทธิพิเศษที่คุณจะได้รับนั่นก็คือกำไรเพิ่มเติมอีกชิ้นละ 5 บาทครับ ของทุกๆชิ้นที่บูมโกโก้ได้ถูกจัดจำหน่ายออกไปนับตั้งแต่ชิ้นแรกสำหรับคนที่ต้องการเป็น founder นะครับ เปิดบิลเพียงแค่ 700 ชิ้นเท่านั้น และคนที่เป็น dealer อยู่แล้ว เปิดบิลเพียงแค่ 400 ชิ้นเท่านั้นครับหมดเขตวันที่ 31 มีนาคมนี้เท่านั้นนะครับ ต้องขอย้ำแล้วก็ดอกจันอีกหนึ่งครั้งครับ ว่าสิทธิพิเศษที่คุณจะได้รับก็คือกำไรเพิ่มเติมอีกถึงชิ้นละ 5 บาท ของทุกๆชิ้นครับที่บูมโกโก้ได้ถูกจัดจำหน่ายออกไป และที่สำคัญได้ในทุกๆปีและได้ตลอดไปด้วย และสิ่งที่คุณจะต้องทำก็เพียงแค่ซื้อบูมโกโก้ครับในระบบเพียงแค่ปีละ 1 ชิ้นเป็นอย่างต่ำเท่านั้นเอง คุณก็จะได้กำไรเพิ่มเติมในส่วนนี้ไปด้วย และย้ำอีกหนึ่งครั้งครับสุดท้ายแล้วหมดเขตวันที่ 31 มีนาคมนี้เท่านั้นอ้าวมาเป็น founder ร่วมกันนะครับ และขอต้อนรับเข้าสู่ The Icon Group ครับ ข่าวดี